วันนี้จะพามาฟัง สิบ ความลับใต้ความแสบของแอมเบอร์ เฮิร์ด อดีตภรรยาของจอห์นนี่ เดปป์กันนะคะ กระแสการฟ้องร้องคดีประวัติศาสตร์ระหว่างจอห์นนี่ เดปป์กับแอมเบอร์เนี่ย ที่มันยืดเยื้อตอนนี้ก็ยังไม่จบเลย แต่เราขอพาทุกคนย้อนไปมองก่อนว่า มารู้จักสาวสวยสุดเจ็บอย่างเฮิร์ดอาจมีเรื่องราวหลายอย่างที่เรายังไม่รู้นะคะ หนึ่ง เธอเป็นไบเซ็กชวล คือย้อนกลับไปในปี สองพันสิบ แอมเบอร์ เปิดเผยว่าตัวเองมีรสนิยมทางเพศแบบไบเซ็กชวล แถมยังเคยคบกับ แทสยา ฟาลี แฟนสาวอย่างเปิดเผย แม้ว่าจะได้รับคำเตือนจากเพื่อนๆ และป้าข้างบ้าน ให้ไม่ใช่ ผู้หวังดี ว่าระวังจะส่งผลกระทบกับอาชีพ แต่นางก็ no สน no care ถึงขั้นให้สัมภาษณ์ว่า ใช่ มันกระทบกับอาชีพของฉันอย่างแน่นอน เพราะมันยาก เนื่องจากไม่มีใครกล้าควงคู่กับคนรักเพศเดียวกัน เพราะมันจะกระทบกับอาชีพการงานการแสดงด้วย แต่เธอก็ no สน no care ต่อไป สมัยยังคบหากับจอห์นนี่ เดปป์ นางก็ยืนยันว่า เรื่องรสนิยมทางเพศของนางไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่อย่างใด สอง ทีวีเนี่ยไม่ใช่ทางของนางเลย แม้เฮิร์ตจะเคยผ่านงานแสดงซีรีส์ดังๆ เช่น The โอ ซี และอีกหลายเรื่อง แต่เธอก็ไม่ได้โปรดปรานการหย่อนกายบนโซฟาแล้วก็ดูทีวี มิหนำซ้ำเธอยังเกลียดการดูทีวี แล้วก็ช่วงหลังก็ไม่ถูกโลกกับอาชีพบนจอแก้ว ทั้งซีรีส์ด้วย แม้แต่บทที่ส่งให้เฮิร์ตต้องสวมลุคนางแบบหางกระต่ายสุดเซ็กซี่ แต่เรตติ้งก็ไม่กระเตื้องขึ้น จนซีรีส์ต้องสู่ขิตก่อนเวลาอันสมควร แสบสามเลย เคยโดนปรับค่าลักลอบเอาน้องหมาเข้าออสเตรเลียไปถึง หนึ่งพัน เหรียญ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เฮิร์ตและเดปป์ต้องไปขึ้นศาลจากความห้าวไม่ยอมสำแดงของศุลกากร ว่ามีสัตว์เลี้ยงกับน้องหมาพันธุ์เทอเรียสองตัว ที่ทั้งคู่หนีบจากสหรัฐเข้าออสเตรเลียด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว แต่ในเมื่อไม่รอด งานนี้นอกจากทั้งคู่จะต้องไปขึ้นศาลและถูกปรับถึง หนึ่งพัน เหรียญแล้ว เดปป์ยังโดนศอกของเฮิร์ตข้อหาหลับในระหว่างการพิจารณาคดีอีกด้วย รถคลาสสิกนี่แหละทางของนาง วลีที่ว่ารักรถมากกว่าเมีย อาจเปลี่ยนไปเมื่อเจอความ crazy เรื่องรถคลาสสิกของเฮิร์ตที่มีทั้งรถมัสแตงปี หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบแปด เมอร์เซเดส รุ่นเก่า เธอยังคลั่งไคล้ถึงขั้นสั่งอะไหล่จาก อีเบย์ มาซ่อมเองเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เปิดช่องให้เดปป์และพ่อของเฮิร์ตร่วมกับรายการ รวมหัวกันแกล้งสร้างซีนเอาตำรวจมาจับข้อหาซื้ออะไหล่ผิดกฎหมาย ซึ่งเฮิร์ตหลงกลและโดนแกล้งไปเต็มๆ ใครอยากเห็นสีหน้าเวอร์ๆของแอมเบอร์ ดูที่คลิปได้เลยค่ะ สวยแต่ไม่โง่ เพราะเธออ่านหนังสือ เออ มันคืออะไร คำดูถูกว่าสวยเซ็กซี่แต่โง่ คงใช้กับแอมเบอร์ไม่ได้ เพราะเธอคือนักอ่านตัวยงคนหนึ่ง โดยมีหนังสือเล่มโปรดคือ The Jefferson Bible ของนักเขียนโทมัส และเธอก็สามารถพูดวรรณกรรมต่างๆได้เป็นวรรคเป็นเวร โดยจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอสนใจอ่านหนังสือ เฉพาะหนังสือปรัชญายากๆ ก็มีเหตุมาจากการสูญเสียเพื่อนตอนอายุ สิบหก ที่ทำให้เธอสูญเสีย และเริ่มค้นหาความหมายของชีวิตผ่านหนังสือปรัชญา โดยเฉพาะปรัชญาสำนักรัสเซีย หก หนัง The Rum Diary เป็นข้อมูลสำหรับหลายคนที่อาจไม่ได้ตามข่าวซุบซิบ สงสัยว่าเดปป์และเฮิร์ตคบกันได้ยังไง ซึ่งคำตอบคือหนังดราม่าในปี สองพันสิบ เรื่อง The Rum Diary ที่เดปป์รับบทเป็นนักหนังสือพิมพ์ในเปอร์โตริโก ได้พบกับตัวละครที่เป็นเฮิร์ต แสดงความสว่างในชีวิตเมาๆ และก็เหมือนบุพเพอาละวาดในที่สุดเดปป์กับเฮิร์ตก็ค่อยๆตกหลุมรัก แม้ต้องรอคอยถึงสองปีกว่าจะได้คบหาอย่างเปิดเผย เจ็ด หุ่นเป๊ะ เพราะซีเรียสกับอาหารทุกอย่าง หุ่นสวยๆของเฮิร์ตไม่ได้มาเพราะพระเจ้าปั้นนะ แต่เป็นวินัยในการเลือกอาหารของเฮิร์ต เธอเลือกที่จะหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปทุกชนิด และเลือกไขมันน้อย พืชผัก และธัญพืช ส่วนการออกกำลังกายหลายคนคิดว่าเธอคงอยู่ยิมเป็นวัน แต่เธอกลับเลือกทำกิจกรรมเอ็กซ์ตรีมอย่างการเดินเขา วิ่ง หรือขี่ม้า รวมถึงพาลาทิสและเทนนิส ที่เฮิร์ตต้องทุ่มเทปั้นหุ่นเพราะว่าเธอรู้สึกดี แม้ซีนวาบหวิวโชว์หน้าอก ที่จะต้องไต่บันไดให้เธอมีชื่อเสียง แต่การมีรูปร่างดีจะพาเธอไปได้ไกลกว่าเดิม เธอเคยสอยน้องชายทอร์กลางกองถ่าย เอ๊ยยังไง เห็นหัวข้อล่อแหลมแต่ความจริงคือ เฮิร์ตเป็นคนหาวิธีผ่อนคลายให้เลียม เฮมเวิร์ธ น้องชายของคริส เฮมเวิร์ธ หรือเทพเจ้าทอร์ สาวก เอ็ม ซี ยู นั่นแหละ โดยเฮมเวิร์ธผู้น้องต้องเข้าฉากเข้าด้ายเข้าเข็มกับเฮิร์ต และเป็นที่รู้กันดีว่าพ่อหนุ่มเกร็งเหลือเกินกับฉากแบบนี้ เฮิร์ตจึงขอปรึกษากับโรเบิร์ต ผู้กำกับ โดยถ่ายเพิ่มเติมเป็นฉากแกล้งเลียม พร้อมอุปกรณ์ดิลโล่อันเขื่อง แต่พอถ่ายจริง ทวารของพ่อหนุ่มเลียมกลับได้จ๊ะเอ๋กับแขนของเฮิร์ตแทน เธอเป็นผู้หญิงยิงปืน นอกจากรถคลาสสิกแล้ว เฮิร์สยังเป็นนักเล่นปืนตัวยงโดยเฉพาะปืนแมกนัมจุดสามห้าเจ็ดและปืนลูกโม่ พร้อมด้ามปืนเป็นไข่มุกแท้ๆ ซึ่งเป็นของขวัญอวยพรจากเดวิดเฮิร์สพ่อแท้ๆ ที่มอบให้ในโอกาสที่สาวแดนใต้อย่างเธอจะจากเท็กซัสไปตามฝันที่ แอล เอ เธอบริจาคเงินจากการฟ้องหย่าเดปป์ให้การกุศลจริงหรือเปล่า หลังผิดหวังจากการเรียกร้องให้แฟนหนังแบนเดปป์ แต่โชคก็เข้าข้างในการหย่าร้างที่สิ้นสุดในเดือนมกราและได้เงินจากการฟ้องหย่าจากเดปป์มาทั้งสิ้น เจ็ด ล้านเหรียญ เฮิร์สได้ลั่นวาจาว่าจะแบ่งเงินบริจาคออกเป็นสองส่วนให้แก่โรงพยาบาลเด็กและสมาพันธ์เสรีภาพแห่งพลเมืองอเมริกัน ซึ่งสอดคล้องกับอุดมการณ์ของเฮิร์สที่ต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวมาโดยตลอด แต่แล้วในไม่ช้าเดือนสิงหาเดปป์ได้ให้ทนายยื่นต่อศาลเพื่อขอหลักฐานว่าเฮิร์สได้บริจาคเงินจากการฟ้องหย่าจริงหรือไม่ ปรากฏว่าไม่มีเอกสารยืนยันจากหน่วยงานของสมาพันธ์เสรีภาพหรือโรงพยาบาลเลย ทางฝั่งทนายของเฮิร์สเองก็ออกมาบอกว่านางได้บริจาคเงินไปบางส่วนแล้ว และที่สำคัญเฮิร์สตั้งใจจะบริจาคเงินในจำนวนที่ลั่นวาจาไว้ภายใน สิบ ปี ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไป นี่ก็เป็น สิบ ข้อของเฮิร์สภรรยาเก่าเดปป์นะคะ ที่ฟังฟังดูแล้วก็โอเคอยู่เชียวละ ถ้าเธอต้องมาใช้ชีวิตเองเนาะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ